สวัสดีทุกคน นี่ Phumarine Phuma เอง วันเนี้ยมาเดินไปเจอร้านขายข้าวแกงร้านหนึ่งมีชื่อว่า Cooking Mama ร้านเนี้ยเขาขายข้าวแกงกะหรี่ไก่กับไก่อบสูตรพิเศษมาเห็นแล้วท้องร้องเลย ก็เลยแวะเข้าไปกินลิ้มรสซะหน่อย บอกได้คำเดียวว่า โอ้ยชิ มานะ แล้วก็เลยสั่งเผื่อกลับมาได้ตั้ง10ห่อเนี่ยแต่พอคิดตังค์เท่านั้นแหละ มาดันไม่มีตังค์จ่าย ก็เลยกะว่าจะชิ่งซะหน่อย แต่เจ้าของร้านดันเอามีดอีโต้ มันเบลเลอร์มาดักมาซะก่อน มาก็กลัวหามหดเลย ไม่รู้จะทำยังไง เจ้าของร้านก็เลยกะว่าจะให้มาไปเป็นเด็กล้างจานอยู่หลังร้าน แต่ดันไปเห็นคลิปป้าบน YouTube ซะก่อน
เปลี่ยนใจละ มาให้เป็นลูกมือหลังร้านดีกว่า
เขาก็เลยสอนเคล็ดลับวิชาให้มาทำแกงกะหรี่ไก่และไก่อบสูตรพิเศษ ให้มาได้ไปเปิดร้านเป็นของตัวเอง สวัสดีครับพี่ดีครับผม วันนี้ ไม่ใช่ เราจะพูดว่าอะไรนะ <laughs> Phumarine Phuma เองค่ะ เย้ จริงๆอัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า เสียงมันหาย แต่ตอนนี้เสียงกลับมาแล้ว วันนี้มาจะรับบทเป็น ลูกมือ Cooking Mama <laughs> เป็น Cooking Mama ภาคที่มาเล่นตอนเด็กๆแล้วไม่เคยทำเวลาได้ดีเลย วันนี้เราจะมาแก้มือกัน เย้ มันอาจจะอืดนิดนึงกับตัวโมเดลมาเพราะว่า ไม่รู้เป็นอะไรกับเกมบนเว็บ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เป็นที่มาแหละ <laughs> ไม่ได้เป็นที่อะไร โทษไปเรื่อยจริงโทษไปเรื่อยเลย พยายามแล้วทุกคน มันพยายามแล้ว ไม่ได้ประมาณนี้ เท่านี้ก็ดีแค่ไหน อันว่า เราไปเริ่มกันเลย ขั้นแรก วันนี้นะ มาม้าจะมา สอนมาถอนขนไก่ ที่ในการถอนขนไก่คือคลิกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลา เอาละ ได้เวลาถอนขน มะยม ถอนหมดไม่สนใครหนึ่งไม่สนใคร ใครจะไปกลัว มาไม่กลัวหรอก ก็แค่มาม่า พึบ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  รีบรีบถอนขนมะยม เปล่าค่ะ มะยมแน่ๆอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่างงี้มันจะไม่ทันแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้กินต้มไก่ เอ้ย อีกสองเส้น อีกสองเส้น เอาเส้นนี้ไม่รับเหรอ เย้ very good เราได้มาม่าชมเราด้วย ว้าว ไป ให้เราทำการดึงเครื่องในไก่ออกมา เริ่ม เราต้องล้วงตูดมะยม อึ๊บ ได้กระเพาะมาหนึ่ง มะยม ขอล้วงตูด ขอล้วงตูดหน่อย มะยม มะยม ล้วงตูดไปถึง ล้วงตูดไปถึง ล้วงตูดไม่ถึง อย่างเงี้ย ล้วงตูดไม่ถึง อึ๊บ ได้ ได้ ชิ้นสุดท้าย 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 เย้ เย้ เกือบไม่ทัน เหลือเวลาอยู่9วิ ป๊าด ตะกี้เอื้อมไปถึงคือแบบแขนมันสั้นเกิน ตูดมะยมมันลึก แบบ ตะกี้แบบทะลุมิติจักรวาลไปอีก ที่หนึ่งเลย ต่อไป เราต่ออย่างแรกเราต้องมาต่อไข่กันนะคะ มาม่าบอกมาอย่างนี้ โอเค เราจะมาต่อไข่ กับมาม่ากัน โอเค จับไข่เพื่อ <laughs> ใส่ทั้งใบ เพื่อเสริมแคลเซียมให้ร่างกาย ไข่ค่อนข้างสดนะคะ ดูจากการตอกแล้วแบบมีเลือดออกมานี่คือแบบไข่สดมากพอสมควร นี่ เป็นไง ว่าเป็นลูกมือหม่าม้าที่ดีนะ <laughs> เหลือตั้ง11วิ ทุกคน เป็นไงมาเก่งไหม ต่อไปคือการ mix ทุกอย่างเข้าด้วยกัน โอเคค่ะมาม่า ขั้นแรกให้ใส่น้ำปลาเชงลงไป แล้วก็ใส่เนย แล้วก็ใส่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่ไข่สดที่เพิ่งตอกมาตะกี้ เป็นไง คนหนึ่งที คนหนึ่งทีแล้ววนไปอีกหนึ่ง แล้วก็วนรอบสุดท้ายแล้ว เลิศนี่ บอกเลย สูตรนี้แข่งมาสเตอร์เชฟยังไงก็รอด บอกเลยนะ เนี่ย มาเล่นจบปุ๊บ มาแบบลงชื่อสมัครเข้า MasterChef Thailand เดี๋ยวนี้เลย ต่อไปคือการยัด ทุกอย่างเข้าไปในดูสของมะยม ยัดเข้าไป เอามะยม เอาตูดข้างๆนะคะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ อัน <laughs> อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม เอาชิ้นท้าย นี่ วิธีการยัดไส้ไก่ที่ถูกต้อง ต้องยัดด้วยแบบมือสดๆ แบบ เพิ่งจกตูดมาเลย จกตูดไก่อีกตัวแล้วมาจกตูดไก่อีกตัว นี่คืออนามัยที่ดี เราควรรักษาอนามัยอย่างนี้ต่อไปนะคะ ใน ภาวะโควิด-19 อย่างนี้ บอกเลย อนามัยนี้คือแบบใช้ได้ทั่วโลก โดนแน่ โดน report แน่ พูม่าโดนแน่ โดนแบน ต่อไปแล้วก็จะมาหั่นหัวไก่ค่ะ เอาค่ะ ทันละ เลิศเกิน ออกแนวเลิศเกิน <laughs> ต่อไปคือการ อบไก่ กด on และกด off เอ้ย กด เอ้ย เดี๋ยวถูกละ โอเค อ๋อ ก็คือต้องกดให้ตรงใช่ไหม ได้ แค่นี้ทำได้ ไป เร็วไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร มันจะได้เนื้อแบบ นุ่มนอก นุ่มใน แบบมีความแบบสุกแบบระดับ แร นี่ค่ะ ไก่แบบมีเดียมแรทุกคน เป็นมิติใหม่แห่งวงการอาหาร กินได้เชื่อมา ไก่แบบมีเดียมแร มันจะนุ่มแบบ juicy มันจะมีความ juicy แบบชุ่มฉ่ำของซอสที่อยู่ข้างในตัวไก่ แล้วก็น้ำจากไก่ที่มันแบบ ปุชออกมาอย่างนี้เลย แบบกอร์ดอนแรมซี่ชิมแล้วต้องไปร้องว่าอูไม่ เจ๋ง ต้องร้องว่าโออิชิ โอเค เมนูต่อไปคือ แกงกะหรี่ ไก่ ไปค่ะ อย่าไปหยอง ขั้นแรกคือ ทันไหมเนี่ย อันเนี้ย ไอตรงนี้เป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับมา เพราะมาหันไม่เคยทัน มาจะพยายาม หันได้ทัน เฮ้ย ไม่ตลก เล่นใหม่ได้ไหม ได้ไหมคะแม่ ได้นะคะ โอเค ขอเล่นใหม่ ไม่ได้ เราไม่ยอม เราต้องหันให้ทันทุกคน เราต้องหันให้ทัน ไม่ยอมค่ะ เฮ้ย ทำไมครั้งนี้หันไม่ขาดอ่ะ ไม่ใช่เรื่องแล้ว ฉันไปมาสเตอร์เชฟไม่ได้แล้ว ไม่ยอม ไม่ เราจะหั่นต่อไป จนกว่ามันจะขาด3ท่อน เราจะเป็น กุ๊กที่ดีที่สุดในแกนไลน์ เอาอีก เอาอีก เอา ช่างไม่มาแล้ว <laughs> ไปก็ได้ โอ้ ต่อไปนะคะ <laughs> ข้าม part แบบข้ามเลยก้าวกระโดด ต่อไปคือเราจะทำการตุ๋น ทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยการใส่เนยหนึ่ง เอ้ย ใส่อะไร อ๋อ ไม่ใช่ โดยการเปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยเข้าไปค่ะ 1ก้อน แล้วก็ใส่เครื่องใน แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชี แล้วก็ใส่น้ำหมักปลาเชง แล้วก็ทำการเขย่ากระทะ1ที เขย่าอีก1ที อีกรอบสุดท้าย1ที นี่ สูตรนี้กอร์ดอนแรมซี่ยังทำไม่ได้ พูดเลย มาได้รับสืบทอดมาจาก หม่าม้าโดยเฉพาะ เพราะวันนี้มามาเป็นลูกมือหม่าม้า นี่ค่ะ ต่อไปคือการ กรองทุกอย่างออกจากหม้อ โอเค กรองด้วยอะไร กรองด้วยมือสิคะ เรามันแบบอินเดียสไตล์ เราแบบทำทุกอย่างด้วยมือ แกงเคอรี่แบบ สมบูรณ์แบบ นี่ค่ะ แกงกะหรี่แบบสมบูรณ์แบบ นี่เลย ใช่ เย้ Final Score ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ทำได้ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ทำได้ โอเค เราไป โบนัสเมนูกัน เมนูสุดท้ายของมาม่าวันนี้ เหมือนเป็นเมนูแบบ โตฟู น่ะ รูปร่างเหมือนมันบด แต่มันคือโตฟู ไปค่ะ ขั้นแรกคือการขยำโตฟูให้มันเป็นชิ้น ขยำไปค่ะ อย่าหยุดค่ะ ขยำต่อไป ขยำต่อไปอย่าหยุด เลิศ เลิศเกิน เป็นเมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ อันนี้สามารถทำได้จริง จริงๆละ พูดจริง ทำได้จริง อร่อยนะทุกคน ต้องลองนะ แต่เลือกเต้าหู้แบบนิ่มนะ เต้าหู้แบบนิ่มๆอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมทุกคน ไอ้เต้าหู้แบบเต้าหู้ญี่ปุ่นแบบนิ่มๆ มันจะอร่อยมากๆ นี่ very good ต่อไปคือการ พรมซอส โชยุ หรือว่าซอสถั่วเหลือง บนเต้าหู้ให้เต้าหู้มีรสชาติที่ดีค่ะ เริ่ม ใช้น้ำ ใช้หลอดดูดพ่น หลอดดูดพ่น เหมือนที่นั่นอะ เหมือนที่สวนจมูกเด็กอะ <laughs> พ่นใส่จมูกเด็ก พ่น แสบนะ แสบจมูกแน่นอน เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วเราก็จะไปทำการเวฟมัน ไปเข้าเตาอบค่ะทุกคน แล้ว กด on off เหมือนเดิม ตามฉบับสไตล์ Cooking Mama 200 วินาที จบ ได้กินแล้วค่ะ เย้ เย้ ได้กินแล้ว very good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  เห็นไหม มาทำ combo ได้ดี ได้ตั้ง4 combo แบบติดต่อกัน นี่สิถึงเรียกว่า very good แบบกอร์ดอนแรมซี่ชิดซ้าย Master Chef ชิดขวาไปเลย นี่ เย้ <laughs> เชฟป้อมเชฟเอียนชิมแล้วต้องแบบตะโกนแบบว่าโอ้ยใช่ delicious งุ้มอ่ะอย่างนี้เลยแบบ นี่มันสไตล์อาหารแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนไทยทำมาก่อน อย่างนี้เอาไปเลย1นิ้วโป้งเย้ <laughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามบ้านด้วยนะ มาจะไลฟ์ทุกวันศุกร์ แต่ว่าศุกร์นี้มาไม่ว่าง เพราะงั้นก็เจอกันศุกร์หน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายนะ พร้อมกับมาม่ากอดไก่ เย้ บ๊ายบาย